จับไว้แล้วเนาะค่ะเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าค่ะขั้นออกเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าหรือว่าหนึ่งเก้าได้เฮ็ดได้สร้างแดนนรกแน่เนาะค่ะแดนนรกปู่กำลังสิให้สร้างเร็วๆนี้เนาะค่ะ เพราะว่า วางแผนวางงานไว้แล้วเนาะค่ะสร้างเสยก็ ค่ะนี่ล่ะผู้สิเพิ่นเป็นผู้ เฮ็ดผู้สร้างเนาะค่ะให้ เอฟ ซี ได้เห็นทั่วโลกเนาะค่ะว่าเฮาได้สร้างจริงเฮ็ดจริงสร้างจริงอ่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับปัจจุปัจจัยนะคะรวมเฮ็ดรวมสร้างมามื้อนี้ก็คือ เฮารวบรวมแล้วก็ฟังเบิ่งยอด ปู่สิให้แม่ครูฮู้จักบ่ให้ให้ซ่อมไปเท่าใด ถ้ายอดผ้าป่าได้เท่าใดก็ตามแต่ว่าปู่ให้แม่ครู เพิ่มอีกสิบเก้าบาท ค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะสำหรับงวดนี้นะคะ เพิ่มอีกสิบเก้าบาท เฮากับพินิจพิจารณาเนาะค่ะบ่แม่นว่าเออว่าตัวใดก็สิโดดซักทวนโลดบ่แม่นเด้ <laughs> ผู้ลางคนคือบางหันล่ะสามสิบเนาะค่ะบางเทื่อบางที่ ก็มีได้มีเสียเนาะค่ะการพนันมีได้มีเสียคือการเสี่ยงโชคนั่นล่ะค่ะอยู่กับดวงเฮาพร้อมนะคะ ถือจังหวะบางคนก็อืมปู่ให้มาแต่ที่แรกถือแล้วแต่ว่าได้ยินคำใหม่มา ก็ไปนะคะไปตัดตัวเก่าออกก็เลยบ่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเฮาก็ พินิจพิจารณานะคะ ทุกตัวนะคะมีสิทธิ์ได้และก็มีสิทธิ์พลาดได้คือกัน บางเทื่อบางที่นะคะความฝันนะคะความฝันก็เป็นจริงค่ะปู่ไปบอกฮอดสถานที่พู้นล่ะ ไปบอกฮอดต่างประเทศนะคะเพิ่นก็ได้ฟื้นตัวหลายผู้หลายคนเนาะค่ะนี่แหละด้วยความเชื่อและศรัทธาเพิ่นติดตามปู่มาตั้งเป็นปีสองปีนะคะ สำหรับวันที่เก้าเนาะค่ะ วันที่เก้าที่หอปู่ชีปะขาวเนาะค่ะเลขที่เก้าเก้าแปดหรือว่าบ้านแม่ครู่บ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์หมู่สิบนะคะ บ้านดอนผู้ตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะคะผู้ใดอยากมาร่วมนำเนาะค่ะคือฉลองหอปู่ชีปะขาวครบรอบเนาะค่ะสองปีหรือว่าสามปีเนี่ยค่ะ ค่ะที่แม่ครู่ ได้มาเฮ็ดมาสร้างแล้วก็ด้วยแรงบุญแรงศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะร่วมกันค่ะ ค่ะก็ถือว่ามื้อนั้นเป็นบุญใหญ่ขององค์ปู่ชีพขาวเนาะค่ะที่เพิ่นได้ ลงมานะคะมาประทานโชคลาภให้แม่ครูเป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี ทั่วโลกเนาะค่ะได้เฮ็ดได้สร้าง ได้ ให้ว่าผู้ลางคนอธิษฐานนะคะอธิษฐานจิต แม่นว่าบ่ได้มาด้วยตัวเองเพิ่นก็มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานผู้ลางคนก็ติดตามทางช่องเนาะค่ะเพิ่นก็ได้ ค่ะสามารถฟื้นตัวได้หลายผู้หลายคนเนาะค่ะค่ะผู้ใดบ่ทันได้แม่ครูขอให้กำลังแรงใจนะคะอาจจะบุญเฮาอาจจะบ่ทันฮอดหรือว่าบุญสะสมของเฮา บ่ทันเบิกบุญได้นะคะใจเย็นๆเด้อค่ะเด้อค่ะเฮาบ่มีทุนบ่มีหยังเฮาก็เบิ่งไปเรื่อยๆนะคะเบิ่งนำเพิ่นไป เฮามีน้อยเฮาก็ ซื้อน้อยนะคะอย่าไปทุ่มเกินตัวเนาะค่ะบางเทื่อบางที่มันก็มีสิทธิ์พลาดได้ เดี๋ยวนี้นะคะกำลังเตรียมนะคะเตรียมเพราะว่าหลายหม่องหลายสถานที่อันนั้นก็คือบายศรีนะคะก็ขึ้นให้ท้าวเวสสุวรรณทางนี้ก็ปู่สังกัจจายนะคะ ทางนี้ก็คือ ปู่อนันตนาคราชสุโกธนาคราชนะคะทุกหมู่เราพร้อมกับ ปู่ลี่มื้อนี้แม่ครูก็สิมีช็อตเด็ดอีกนะคะปิดท้ายรายการ หลังจากทำพิธีเสร็จเรียบร้อยนะคะก็สิได้ไปกราบไหว้คารวะขององค์ปู่ลี่นะคะที่ นี่แหละค่ะไปทางพ้นมานะคะที่ปู่เพิ่นนำให้โชคให้ลาภค่ะ ทุกพระองค์นี่แหละค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ณสถานที่แห่งนี้ ที่ดลบันดาลให้แม่ครูได้เฮ็ดได้สร้างเนาะค่ะหลายสิ่งหลายอย่างที่เฮามองเห็นอยู่ก็คือสร้างขึ้นมาใหม่บูรณะใหม่เนาะค่ะสิเป็นโบสถ์เนาะค่ะ บูรณะโบสถ์เนาะค่ะพร้อมกับหอระฆังแล้วก็สร้างพญานาคนะคะที่ เอฟ ซี เห็นอยู่ทั่วโลกนี่นะคะ พร้อมกับพระสังกัจจายนะคะ แล้วก็ ท้าวเวสสุวรรณท้าวกุเวรนะคะ ค่ะมีหลายสิ่งหลายอย่างให้ เอฟ ซี เห็นแล้วก็ถ้ามีโอกาสเนาะค่ะสิได้มากราบมาไหว้ ค่ะมากราบมาไหว้ถึงสถานที่ วัดป่าบ้านมืดนะคะบ้านมืดบ้านแมดตำบลสามพร้าวเนาะค่ะห่างจากบ้านแม่ครูประมาณสามกิโลนะคะสามกิโล ค่ะ ค่ะวันที่เก้าเนาะค่ะผู้ใดอยากเฮ็ดโรงทานก็แกงมาได้เด้อค่ะเด้อแกงเข้ามาได้แล้วก็ประกวดเพลงแม่ครูส่วนเกินหัวใจเดี๋ยวสิให้ทางทีมงานเฮาเปิดให้ฟังถ่าเนาะค่ะส่วนเกินหัวใจ ค่ะเดี๋ยวแม่ครูสิร้องให้ฟังถ่าซ้ำซ่าแต่งเรียบร้อยนะแล้วไปคำเดี๋ยวอ่า แล้วแล้วเอาเปิดเพลงส่วนเกินหัวใจให้เพิ่นฟังค่ะ
เ
มื่อยามคิดผิดไม่มีเสียง จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซีทุกทุกท่านนะครับเด้อ
ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้พึ่งผ้าย่ำหอน
ครับมาติดตามครับการรำถวายครับองค์ปู่พญานาคเนาะครับเนาะครับการตั้งจิตอธิษฐานไปนำกันครับผม
ขอล่ำถวายท่อนเป็นคำกลอนที่สูงส่ง ลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้ยศสูง จากก้าวกำเมืองใหญ่บาดาล จากว่านั้นแสนนานก็บ่มีไผฮู้ มีแต่ตำนานเจ้าอนันตะผู้ยิ่งใหญ่ลูกมาขอกราบไหว้ องค์เจ้าให้เบิ่งแยง สิมาลำบอกแจ้งคารวะองค์นาโค ผู้ที่ครองบาดาลเสืบนานมาแล้ว จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนินคืออินแปง ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ลำดู เป็นผู้เพียนดอกไม้ใบสีแต่งามละหง ขอให้องค์นาโคเปิดที่ทางให้งามแจ้ง เอาเด้อคันว่าโยตองโยตองใบตองปิวแหว่งลูกมาขอกราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแยงเตรียมหมากไม้คารวาบูชาเป็นใบสีผ้าคนในพอนำคุณคำ โอว่าบายสีผู้มีวันทาพญานาคสักกาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีพรหมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมจอมธรรมองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคนใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยผู้ อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีผู้กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีเมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจะโอนอ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนโยย้อนอ่อนกายม้วนเทียบไทยกายเทียบแฟงกายลูกขอลำถวายให้ปู่ฟังเทิงฟอ โอว่าบายสีคู่นี้วันทาพญานาคสัตตาคู่บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมสวมธรรมองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคนใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยรวย อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานวังอึงบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจะโอนอ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนโยย้อนอ่อนกายม้วนเทียบไทยกายเทียบแฟงกายลูกพนมถวายให้ปู่ฟังถึงฟอ
โอ้ ย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ค่ะ อันนี้เป็นล่ำถวายองค์ปู่พญานาคนะคะ ค่ะอาจบจากก่อนนี่ เอาวอดปู่ขอหวยก่อนก็ได้ค่ะวอนปู่ขอหวยนะคะแล้วจังแม่นล่ำถวายองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ค่ะ อธิษฐานนำกันค่ะ
ครับก็ รอลุ้นยอดผ้าป่าไปนำกันนะครับเด้อว่ายอดผ้าป่ามื้อนี้จะได้เท่าใด ครับเพราะว่าปู่ตาต่อยอดมาสิบเก้าบาทครับมื้อนี้พี่น้องต่อยอดผ้าป่า
ทุกหลายเด ทุกบ่มีเสื้อผ้า
ปู่ตาต่อมาสิบเก้าบาท
ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่ กับธูปเทียนและดอกไม้มาขอไหว้เบิ่งแน
เปิดเบิ่ง
่
เด้
สาธุ สาธุเด้อ งัวสิมาให้ผู้บอกแจ้งแจ้งโอ้ยแจ้งแจ้งฉลากกินแบ่งรัฐบา
ตัวตัวนั้นเลื่อนอะไร ตัวนั้น
ล อย่าให้ทุกข์ทรมานได้นั่งพิงนอเสาหัว ได้นั่งพิง นอเสาหัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
มื้อนี้ลูกมาอธิษฐานมื้อนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบ้านให้สุขสันต์ลูกแน่ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถอะนะปู่นะขอไหว้วันหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปีเศรษฐกิจทั้งโควิดก็มีโรคร้ายราวีให้พ่อดลบันดาล ขอวอนท่านเทวดาทุกเรา ขอวอนท่านเทวดาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้าให้นำคุณรักษาไปลุ่มฟ้าคนกะโลดอดตายลูกสิลำถวายให้ถูกหวยเท่านี้อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสุขหัวนอนขอวอนท่านเทวาทุกเราขอวอนท่านเทวาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้ามาวอนไหวเบิ่งแยง เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกวานอีกทีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักใบยังดีกลับไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มค จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกของมวยอยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกของมวยอยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสร้างร่วมกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อมต่อพระองค์ลงน้อม เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกทีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้อย่างดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกของมวยอยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกของมวยอยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่เสียศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสร้างร่วมกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อมต่อพระองค์ลงน้อม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่าก่อนนี้มีชื่อว่าว่อนปูขอหวยนะคะ ค่ะ ก่อนที่สามเนาะค่ะบัดนี้ก็คือล่ำบวงสรวงหรือว่าล่ำถวาย องค์ปู่เวสสุวรรณหรือว่าท้าวกุเวรนะคะ ค่ะ
ครับ
มหาเทพพระเจ้าน้ำปู่เวสสุวรรณ
มาติดตามผลงานเพลงที่สามนะครับเนาะอ่าครับพร้อมตัวเลขเด็ดๆ
มหาราชิกาท้าวกุเวรน้ำเขา ข้องสวรรค์เมืองฟ้าชั้นจตุมเมืองแม้นแดนดินอันล้ำค่า ด้วยบำเพ็ญภาวนาทำความเพียรนั้นเลื่อนลน สัจจะนั้นแม่นเที่ยงตรง บัดนี้ข้าสิขอกราบก้มอมอ่านพระคาถา ว่านะโมสามจบให้ขอคำบูชาทาน จตุโลกบาลนั้นเวสสุวรรณอันยิ่งใหญ่ เทพเจ้าทอนไทยเหนือฟ้าศิวะกร ว่าสาธุ สาธุสาธุเด้อ เทวบุตรอยู่สันหา เทวดาอยู่สันสี ธรณีอยู่สันไตลูกขอไหว้ให้เบิ่งแยง ข้าเราองค์เทพไทยองค์ปู่ใหญ่เวสสุวรรณ ผู้ครอบครองชาวมนุษย์สู่ภพภูมิถึงเมืองฟ้า หอมหวนขอกราบก้มองค์ปู่ใหญ่เวสสุวรรณ ของสวรรค์เมืองแมนสู่แดนไทยเปืน อันว่าตนโตข้าขอบูชาเหนือกระหม่อม ขอให้จอมมิ่งเจ้าจงนำเข้าแม่รักษา ปกปักคนทั่วลามีนามว่าเวสสุวรรณ ขอจงดลบันดาลให้ลูกหลานจงสุขยิ่ง ขอกราบสี่ทิศจงเนรมิตทันใดท้าวเวสสุวรรณนี้ไงช่วยปกป้องเมืองคนองค์เท้าช่วยโดนให้ลูกหลานมีกินประทานทรัพย์สินให้มีกินมีทานช่วยลูกช่วยหลานให้ผ่านพ้นความตายลูกขอถวายองค์เทพไทยเทวาสักการะบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียน ลูกขอมาบูชาไหว้ องค์เทพไทยทั้งหลายบูชาเจ้าผู้ยศใหญ่เวสสุวรรณองค์คอนไทย ลูกขอไหว้เพื่อบูชาเดนอ เจ้าเอ๋ย ท้าวเวสสุวรรณช่วยบันดาลลูกทีให้ลูกหลานมั่งมีประทานทรัพย์สินเรือนรา จะลำถวายพวงมาลัยสักการะบูชาเทพให้เมีนามว่าท้าวเวสสุวรรณสว่างศักดิ์สิทธิ์ โอ้ยหนอ บัดนี้ข้าที่ขอกราบก้มองค์ปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนดอกเมืองคนมนุษย์เฮานอภัยไตแม่ครูขอกราบไหว้ให้ลูกหลานมีที่เพิงแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้าแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้า ลงมาใต้มนุษย์คนเดโน เจ้าเอ๋ย ข้ากราบวิงวอนลูกขอพรท้าวเวสสุวรรณช่วยให้ดลบันดาลอภินิพพานให้ลูกสร้างบุญจะทำความดีตลอดชีวิตให้พ่อคำจุนสะสมลูกขอสร้างบุญให้พ่อคำจุนลูกหลานทั่วเท บัดนี้ข้าที่ขอกราบก้มองค์ปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนดอกเมืองคนมนุษย์เฮานอภัยไตแม่ผู้ขอกราบไหว้ให้ลูกหลานมีที่พึ่งแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้าแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้าลงมาใต้มนุษย์คนเดโน เจ้าเอ๋ย ข้ากราบวิงวอนลูกขอพรท้าวเวสสุวรรณช่วยให้ดล บันดาลอภินิพพานให้ลูกสร้างบุญจะทำความดีตราบชั่วชีวิตให้พ่อคำจุนสะสมลูกขอสร้างบุญให้พ่อคำจุนลูกหลานทั่วเด
เฮ้ย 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับวันที่หนึ่งท่านว่าครับให้เฮ่งเฮ่งน้ำกันทุกผู้ทุกคนครับผม ให้บุญบารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาครับดลบันดาลในสายบุญของปู่ทุกทุกท่านครับ ลำลำรวยๆครับสวกสวกมันมันๆครับความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี ครับให้มีแต่แนวดีๆเข้ามาในชีวิตครับผม เออ ยาว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ค่ะเป็นการล่ำสักการะบูชากราบไหว้ องค์ปู่นะคะท้าวเวสสุวรรณพร้อมกับ ค่ะท้าวกุเวรทั้งองค์ปู่พญานาคทุกหมู่เหล่าเนาะค่ะ มาประทานโชคลาภให้ลูกให้หลาน ค่ะสุผู้สุคน ค่ะให้อยู่ซุ่มกินเย็นให้มีโชคมีลาภให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ค่ะสำหรับคนที่ติดตามนะคะหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศก็ดี ต่างจังหวัดก็ดีเนาะค่ะ ค่ะเอาล่ำ อันนี้เป็นกองเหย้าเนาะเอากองเหย้าโซ่จักหน่อยเพราะว่ามือวันที่เก้าค่ะเอานั่งล่ำนี่ล่ะนั่งล่ำล่ำถวายปู่ ค่ะ ค่ะอธิษฐานจิตไปน้ำกันเด้อค่ะเด้ออธิษฐานจิตไปน้ำกันค่ะ ค่ะเพราะว่าจักหน่อยก็จังสิได้แห่ แห่ต้นเงินนะคะจักหน่อยก็ได้แห่ต้นเงิน ค่ะ ค่ะ เมื่อนั้นเป็นกองเหย้าสดนะคะมาล่ำถวายนะคะองค์ปู่ชีพขาวพร้อมปู่ตานะคะ อ่ามามวนมาพรน้ำกันเด้อค่ะเด้อค่ะ ค่ะมือวันที่เก้านะคะที่หอปู่ชีพขาวเลขที่เก้าเก้าแปดนะคะแล้วก็บ้านแม่ครู่บ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์นะคะเด้อบ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์ ค่ะ ปู่ก็ว่าเก้าเจ็ดศูนย์นะคะเอาผู้ใดมาพอให้ ให้เฮ็ดต้นเงินมาเก้าร้อยเจ็ดสิบต้นบวกเก้าร้อยเจ็ดสิบแล้วค่ะ ใส่วันที่เก้าแล้วว่าค่ะ เอาเฮาพินิจพิจารณาเบิ่งแล้วค่ะ ค่ะจังหน่อยก็เป็นการแห่ต้นเงินนะคะ รวบรวมปัจจุปัจจัยรวมเฮ็ดรวมสร้างนำกันกับแม่ครูเนาะค่ะค่ะทางวัดว่าอารามหลายสิ่งหลายอย่างที่ขาดอยู่เนาะค่ะ ค่ะวันที่เก้าเด้อค่ะเด้อผู้ใดอยากไปเฮ็ดโรงทานนะคะแจ้งมาทางช่องเฮาได้หรือว่าติดต่อทางแม่ครูได้นะคะ ค่ะเดี๋ยวสิเตรียมสถานที่ไว้ให้เนาะค่ะ อ้าวฟ้อนใส่แดดจักหน่อย อ่าผู้ใดอยากร่วมเนาะค่ะอยากร่วม ประกวดเพลงแม่ครู่มีรางวัลให้ด้วยค่ะรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองรางวัลที่สามรับสมัครห้าสิบท่านนะคะห้าสิบคนนะคะเสื้อแจกฟรีนะคะ ค่ะมีเสื้อได้บ่ได้ก็คือได้เสื้อนะคะ <laughs> ค่ะมีทุกรางวัลนะคะขอให้ร้องได้ส่วนเกินหัวใจนะคะเป็นบทเพลงของแม่ครู่แต่งเองร้องเองนะคะอยู่ในชุดว่อนปูขอหวยนะคะผู้ใดอยากได้ แฟตได้นะคะแฟตได้ของแม่ครู่นะคะ มีสิบเอ็ดก่อนล่ำน้ำกันนะคะสิเป็นล่ำท้าวเวสสุวรรณนะคะล่ำบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณพร้อมกับ องค์ปู่พญานาคพร้อมทั้งวอนปู่ขอหวย มวนตอนเฒ่าห่าวตอนแก่นะคะพร้อมกับผัวไปไต้อีหนูค่ะส่วนเกินหัวใจ ห้ามหักผัวเพิ่นอยากเว้าสู่อายฟังนะคะอ่าเป็นสิบเอ็ดก่อนล่ำที่แม่ครู่เรียบเรียงเสียงประสานล่ะค่ะแต่งเองร้องเองนะคะ อ่าผู้ใดอยากร่วมสนุกก็ขอเชิญได้นะคะเด้อติดต่อทั้ง นัชชาพาโชคนะคะ ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขาจับโต๊ะ ขาจับขา
เออบัดนี้กา เอาแห่เป็นขบวนเนาะค่ะแห่ต้นเงินถวายของปูหลังฉายาปูหลังแตกของเฮาเนาะค่ะเนาะทางวัดป่าบ้านเมื่อนหรือว่าฉายาปูเททองเรื่องเบาความฝันนะคะปูแล้วนิมิตใดนะคะฝันว่านางฟ้า ค่ะนางฟ้ามาให้โชคให้ลาภให้โชคให้หมานเพิ่นละบอกว่า หนึ่งเจ็ด กับเจ็ดศูนย์ว่าซั่นว่า
เฮ้ย
ค่ะปูเททองได้ฝันเนี่ยสงสัยว่าจะฝันคิวขึ้นวัดก่อน
เฮ้ย ครับ
<laughs> ค่ะเอารับพิจารณาด่วนนะคะเด้อ
ครับคือปูเททองนิมิตฝันนะครับเนาะเออ
ค่ะ ค่ะความฝันหรือว่าปูพนิมิตใดว่านางฟ้ามาโปรยดอกไม้แล้วก็มาบอกว่าหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ ว่าจังสี่นะคะ อ่ามาแห่ต้นเงินน้ำกันเด้อค่ะเด้อค่ะอ่าขอเชิญค่ะขอเชิญ
เฮ้ยเฮ้ย
บ่มีซาเล้งเลยบัดนี้ขอซาเล้ง
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะอ่าทั้งสองเดี๋ยวขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับเด้อก็อย่าลืมหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์เป็นตัวเลขนิมิตฝันของปู่เททองครับมามาต่อคลิปอ่า ถวายต้นเงินนะครับหรือว่าแห่ต้นมะพร้าวครับตอนที่ติดตามต่อคลิปครับ